เมตตาอัปปะมัญญา พรหมวิหาร พวกโลกทิพย์เป็นหมื่นเป็นแสน มากราบเยี่ยมฟังธรรมกับหลวงปู่มั่น ช่วงที่หลวงปู่มั่นพักจำพรรษาอยู่บ้านน้ำเมา ดอยน้ำมัวหรือดอยน้ำโม อยู่ติดกับดอยแม่ปัง ไปทางทิศตะวันออก บนเทือกเขาเดียวกัน ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ท่านว่า ท่านต้อนรับแขกจำนวนพวกกายทิพย์บนสวรรค์ มีท้าวสักกะเทวราชเป็นหัวหน้า มากเป็นพิเศษ เมื่อหน้าแล้งท่านหลีกไปเที่ยววิเวกองค์เดียว อยู่ในถ้ำดอกคำ ก็มีท้าวสักกะเทวราช พวกเทวดามาเยี่ยมท่าน ซึ่งมาแต่ละครั้งเป็นหมื่นเป็นแสน และมาบ่อยที่สุด ถ้าพวกเทวดาที่ไม่เคยมา ท้าวสักกะเทวราชต้องเตือนให้เขาเข้าใจวิธีฟังธรรม ก่อนที่ท่านจะแสดงให้ฟัง โดยมากหลวงปู่มั่นแสดงเมตตาอัปปะมัญญาพรหมวิหาร ให้เขาฟัง เพราะเทวดาชอบธรรมนี้มากเป็นพิเศษ หลวงปู่มั่นพักอยู่ทั้งสองแห่งนี้ ดอยน้ำเมาและถ้ำดอกคำ ท้าวสักกะเทวราชมาเยี่ยมฟังธรรมอยู่เสมอ การต้อนรับของพวกเทพทุกชั้นทุกภูมิก็ปรากฏว่ามากเป็นพิเศษกว่าที่อื่นๆ เพราะที่นี่อยู่ลึกและสงัดมาก บรรยากาศก็อำนวย พวกโลกทิพนี้เขาเคารพท่านและสถานที่ที่ท่านพักอยู่มาก แม้นทางจงกรมที่ญาติโยมเอาทรายมาเกลี่ยไว้สำหรับให้ท่านเดินจงกรม ก็ไม่กล้าผ่านเข้ามา ต้องเว้นไปเข้าทางอื่น พวกพญานาคก็เช่นกัน เวลาเข้ามาเยี่ยมฟังธรรมจากท่าน ก็ไม่อาจเดินข้ามทางจงกรมเข้ามา ถ้าหัวหน้าจำเป็นต้องเดินผ่านเข้ามาเป็นบางครั้ง ต้องเว้นไปทางหัวจงกรมเดินอ้อมเข้ามา บางครั้งพญานาคใช้ให้บริวารมากราบนิมนต์ท่าน ในกิจการบางอย่าง เช่นเดียวกันกับมนุษย์เรามานิมนต์พระไปในงาน ก็ไม่กล้าเดินผ่านทางจงกรม ถ้ามีทรายโรยไว้ ก็เอามือมากวาดทรายออกเสียก่อน แล้วค่อยคลานเข้ามา พอพ้นจากนั้นแล้ว ค่อยลุกขึ้นเดินเข้ามาหาท่าน กิริยามารยาททุกอาการอยู่ในความสำรวมดี ท่านหลวงปู่มั่นว่า มนุษย์เราซึ่งเป็นเจ้าของศาสนา ถ้าต่างสนใจในธรรม และมีความเคารพต่อตัวเอง สมกับว่ารักตนจริงๆ ตามความรู้สึก ที่ฝังลึกอยู่ภายใน ก็ควรมีมารยาทเคารพศาสนา เช่นเดียวกันกับพวกเทวดาและพญานาคที่เขาทำกัน แม้นไม่สามารถ จะมองเห็นวิธีการที่เขาทำความเคารพต่อศาสนา แต่ศาสนาก็ยังสอนวิธีเคารพอย่างสมบูรณ์แล้ว ไม่มีอะไรบกพร่อง นอกจากพวกมนุษย์เราไม่ค่อยสนใจเท่าที่ควร และตั้งใจสั่งสมความประมาทใส่ตนจนหาที่เก็บไม่ได้เท่านั้น จึงไม่ค่อยประสบกับความสุขดังหวังที่ปรารถนากัน ขออนุโมทนา ขอขอบคุณและขออนุญาตเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ผู้มีความศรัทธา